คำเตือน ก่อนจะรับชม โปรดเบาเสียงลงและอยู่ให้ห่างจากจอ เพื่อสุขภาพหูและตาที่ดีของคุณผู้ชมทุกคนนะครับ กูเตือนมึงแล้วนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่สามารถรับชมกันได้ทุกระดับชั้นทุกหย่อมย่าอีกแล้วนะครับนะกับรายการ NRK Mobile Gaming นะครับผมช่วงแหกปาก The Series ของเรานะครับวันนี้มาอยู่กับผมบังแนทเช่นเคยนะครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile นะครับนะวันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็มาอยู่กับจีได้ถุนอีกแล้วนะครับนะตี้จีได้ถุนของเรานะครับเริ่มต้นจากซ้ายมือเลยก็คือพระเจ้าเอกนะครับเอกศูนย์ศูนย์แปดนั่นเองนะครับนะคนที่สองน้องสิทธิ์นะครับวันนี้น้องสิทธิ์มาเล่นกำลังชูมือแอคท่าอยู่ประมาณนั้นนะฮะคนที่สามนะคนที่สามที่ถือ sniper อยู่อันนั้นเสี่ยอูนะฮะเสี่ยอูเติมพลังน้ำนะฮะพ่นสเปรย์อยู่
พลังน้ำโอ้โหกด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 
เออช่างมันช่างมันไอ้เหี้ยเดี๋ยวคิดเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวมีคนดราม่าอีกไอ้เหี้ยช่างมันช่างมันโอเค โอเคฮะวันนี้ก็
เดี๋ยวมันก็ต้องมีคนคิดในใจอะ หือ น้ำอะไร
น้ำเปล่าน้ำดื่มน้ำตาสิเออน้ำน้ำน้ำดื่มตาสิงเออน้ำดื่มตาสิงอะไรประมาณนี้โอเค
ครับซี่ กินทุกวันเลย
โอเคเดี๋ยวมันจะไปน้ำอื่น
ไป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 
เดี๋ยวมันจะไปน้ำอื่นนะวันนี้ก็มารีวิวเป็นปืนตัวนี้นะฮะเป็นปืนที่ชื่อว่า Fennec นะครับก็มันเป็นปืนประเภทแบบ SMG นะครับหรือ Submachine Gun นะครับนะวันนี้ก็แต่งของแต่งปืน Full Option เลยก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้เอา perk แยกคู่มานะครับเพราะว่า perk แยกคู่เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกนะครับอันนี้ผมทำเป็นคลิปแยกแบบคลิปเดี่ยวให้ดูก่อนนะครับเจ้าตัว Fennec นี้นะครับก็มีความสามารถในระยะอ่าระยะใกล้ระยะกลางค่อนข้างดีลั่นเร็วนะครับแล้วก็มีข้อข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือระยะไกลไม่แนะนำนะครับนะแล้วก็มันค่อนข้างดีดมากนะครับนะอันนี้ก็คือของทางปืนที่ผมคิดว่ามันดีสุดๆแหละนะครับนะผมก็จะเล่นเป็น support เพื่อนนั่นเองทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
โอเคป่ะ
ลุยเลย
เมื่อกี้นี่โทษทีมึงโทษทีนะเมื่อกี้นี่มึงกินมึงกินลูกเป็ดตายมั้งไง
เออบอกให้ให้ผมผม ผมผมมีจะบอกมีจะบอกเออคือกระเป๋าไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ว่า มันไม่ได้ช่วยมันแค่ใส่เท่ๆเฉย
แต่แต่แต่จะบอกอย่างหนึ่งว่าจำได้ว่ามีคนเคยยิงกระเป๋าแล้วตัวละครตายด้วยไม่ได้ยิงโดนตัวยิงโดนกระเป๋าแล้วตัวละครตาย
มันถือว่ายิงโดนตัวไง
ใช่ผมเลยไม่ใส่กระเป๋ามา
เอ้ยมึงเห็นมึงเห็นไอ้หนุ่มรัสเซียนะไหมเอก
อืม
เอาอีกแก คราวนี้จะเป็นใครเอา
ไม่ไอ้หนุ่มรัสเซียนะมึงเชื่อป่ะไอ้เหี้ยมันเป็นผัวเมียกับอีผู้หญิงที่อยู่ข้างล่างมาเว้ย
<sighs>
ต้องต้องยิงให้มันเลิกกันเว้ยถามว่ากูรู้ได้ไงเมื่อเมื่อคืนนี้กูแอบไปดูมันจำบะกันมาเว้ยไม่ใช่
นี่ กูกูว่าสงสัยสงสัยสงสัยคนเปลี่ยนชื่อคลิปแล้ว ต้องเปลี่ยนชื่อคลิปแล้ว
<laughs> ติดเลท
เปลี่ยนจากแหกปากเดอะซีรีส์กันเป็นจังไรเดอะซีรีส์ชิบหาย
ไม่ ไม่ใช่จังไรเดอะซีรีส์เว้ยมึงต้องไอ้นี่มึงต้องแบบว่าจากแหกปากเดอะซีรีส์เป็นติดเลทเดอะซีรีส์เว้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครรัดผมใครรัดผม
เก็บสองเว้ย กู <laughs> กูเก็บหมดเลย
ผมได้ยิงเข้าหัวอยู่แล้ว
จากแหกปากเดอะซีรีส์กลายเป็นติดเลทเดอะซีรีส์เฮีย
โอ้ เหลือตัวเดียวอ่ะให้ผมเหอะหัว
เฮ้ย เฮ้ยมันจากตรงไหนวะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ชลมุน โอ้
โอ้ย
ย
โอ้โหเยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยเยอะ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 
ชลมุนจัดเลย มันชลมุนอ่ะดูไม่รู้เรื่องเลยใครเป็นใคร
เออ แตก เชี่ยนัวมากจังหวะเมื่อกี้เนี่ย
เอ้าแล้วแล้วไหนไหนไปไปมามาไหมเราเกิดฝั่งนี้วะ
เฮ้ยเสียงปืนอะไรอะ snipe เหรอ
ปืน snipe ใช่ใช่ใช่พี่อยู่เล่น snipe อยู่
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้นี่เสียงเสียงยิงแม่งโคตรต่อเนื่องเฮ้ย contact ตรงไหนวะ นี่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 ข้างหลัง
พี่
ไอเอกเกือบไปแล้วไอ้เหี้ย
ตายสิโอ้โห
อุ้ย
อุ้ยมึงก็จะโดนเหมือนกันนะข้างหลัง
ไม่ได้คิวเลย
<laughs> พระเจ้าเอกเกือบขอบขอบขอบคุณหลายๆเพื่อนเมื่อกี้นี้
อ่ะ
โอ้ไม่ได้คิวเลยโอ้โห โอ้
ยืนโง่ๆอย่างนี้ก็ตายสิจ๊ะ
โอ้ไม่เข้าหัว
อุ้ย
โอ้ ไม่เข้าหัวไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยกระสุนหมดไอ้เหี้ย
ตัวเดียว ตัวเดียว
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ โอ้ยิงหมดแม็กแล้วเนี่ยยิงยิงไม่เข้าหัว
กระสุนหมดพอดีนะครับบนดูเมื่อกี้ที่โดนยิงตายโง่ๆเลยนะฮะ
จะหนีไปไหน โอ้ยไม่เข้าหัว
เอาเป็น
เหตุเกิดเพราะกระสุนหมด
เออเข้าหัวแล้วเข้าหัวสักทีมาได้เวลาเล่นจริงๆแล้วโอ้โหกว่าจะได้ปะโถ
<laughs> เอา Predator Missile ไปแดก
แทบร้องไห้หาลุงเลย
ลุงอะไร
ลุงเอ่อ
ลุงพลใช่ไหม
ลุง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนนั้นไม่เอาคนนั้น เอาเอาเป็นไอ้นี่กันเอ่อลุงโทบี้เออลุงโทบี้
ไม่ ไม่ลุงพลลุงพล
โทบี้มาเชลใช่ไหม
ลุงพลเขาอยู่แถวบ้านกูไอ้เหี้ยเขาอยู่ข้างบ้าน
ชื่อพลเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่
ลุง
อ๋อใช่
หมายถึง
ลุงพลก็พ่อของอู๋เอง
ใช่ใช่ เออ <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสไนข้างบนสไนข้างบน
แล้วเรารู้จักรู้จักลุงไอ้นี่บ้างลุงลุงลุงยุทธปะ
อ๋อข้างบ้านมึงใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เขาเขาชื่อไอ้นี่วีรยุทธเออเขาชื่อวีรยุทธ
อ๋อแล้วไปแล้วไปกูคิดว่า
แถวบ้านแถวบ้านเขาเลยเรียกว่าลุงยุทธไง
โอ้โอ้
อืม
อู้ผมได้ป้อมปืนเหรอทุกคน
สวย เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง
ผมมีป้อมปืนละ ผมจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แหละจุดดีสุด
เก็บให้ด้วยเก็บให้ด้วย
ในจักรวาลไปนะขอตั้งป้อมปืนก่อนตรงนี้เลย
ออเปอเรเตอร์อุ้ยไอ้เหี้ย
บอกเลย
เข้ากระบาล
ยิงไป
เข้ากระบาล เอ็ม สิบหก เข้ากระบาลกู
ช่วยชีวิตใครไม่รู้แต่ที่รู้ช่วยไปแล้ว
เออ ก็ยังดี
สวยมากสวยมากปืนกลของข้า
โอ้โห
เจ้าทำดีมาก
ไอ้เหี้ยทำไมเกมนี้เรากดมันเรากดกันยับยุยี่เลยอ่ะอุ้ย
ยิงไปเรื่อย
นี่ไงพูดถึงกดยับยุยี่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เลย
ตาย
กูได้ยินเสียงเลยยับยุยี่
เสียงตึกตึกไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้ว่าเขายับหรือเรายับ
<laughs> เฮ้ยมึงดูคะแนนดูคะแนนดูคะแนน ดูเลยล่ะ โอ้ มัวแต่ควงอยู่นั่นแหละ
โอ้ช่วยชีวิตใครไม่รู้ ใครไม่รู้อยู่ใกล้ผมเมื่อกี้ผมหันปืนไปยิงเลย
แอนนายแอนนาย
เอื้อตรงเสาเข็ม
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้นี้เอาแอนนายยิงไป
เปิด
เอ้ยหนีเว้ยหนีเว้ย ไอ้เหี้ยโอ้โอ้
เอ่อได้ไหมอ้าว
โอ้โห
ได้สองคิวเออได้มาคิวหนึ่ง
ไอเอกได้ไอเอกได้ final kill ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
ไอเอกเก็บ final kill
ดูนี่น่าจะไม่ น่ากด missile พุ่งอะ
เนี่ย
น่าจะรอพี่เอกยิงก่อนแล้วก็กด
โอ้โหดูดูดูแม่งแต่งของแต่งปืน โอ้โห ไอ้เหี้ยทำเป็นปืนแบบพวกเหมือนปืนมาจากไอเกมไอ้เนี่ย Space Marshal อะไอ้เหี้ย
พี่เอกพี่เอกผมอยากจะบอกไอ้ปืนนี้แหละที่ผมบอกว่าผมเกลียดมัน
<laughs> อุ๊ย
ไม่ผมผมโดนฝั่งตัวปืนนี้ยิงโดนตัวตลอดเลยตายบ่อยเพราะปืนนี้แหละ
ลูดทีหายใช่ไหมเอ้ยไอสิทธิ์ได้
เออแต่มันนิ่งอะมันนิ่งปืนเนี่ย
เอ็มว่ะ ไอสิทธิ์ได้เอ็มว่ะ
เฮ้ยนี่ขนาดต้นนี่นี่ขนาดต้นเกมฆ่าแค่
อุ้ย
เอาว่ะ
ตัวเดียว
ว่าโอ้อะไรวะอุตส่าห์ล้านไปตั้งเยอะ
โหสิบสี่คิวเฉย
ได้ไงวะเนี่ย
ผมผม
อุ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยคิวกูกับไอสิทธิ์พอกันแต่คะแนนกูน้อยกว่ามัน
อ้าวแล้วไหนวะไอพีบอกว่าปืนคู่
อ่ะเอาเป็นว่าอยากให้เป็นปืนคู่ใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวเล่นเป็นปืนคู่ให้ โอเค ไม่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 เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยทำเป็นคลิปแยกแต่คลิปเนี้ยเดี๋ยวกูมาเล่นเปิดๆนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนของก่อนนะคุณดูสำหรับทักษะ Operator ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่า perk นะครับ perk ตัวที่สามารถทำให้ปืนแยกคู่ได้ก็คือตัวนี้ Akimbo นะครับอ่าติดตั้งมาแล้วนะฮะแต่ข้อเสียนะครับสำหรับ perk นี้นะครับก็คือหลังจากที่ใช้แล้วกล้องเล็งจะไม่สามารถใช้ได้เพราะพูดถึงอ่ะปืนแยกคู่ใครมันจะบ้าเล็งอ่ะมึงจะเอาสองตาเล็งหรือไง อะไรประมาณนั้นนะโอเคนี่นะฮะ
สองตาเลย อาจจะตากับยาย
สวยประมาณแบบว่าสวยหล่อสวยเท่สมองไอ้ smart สมองเนี้ยเฉียบนิ่งนะฮะประมาณนี้นะฮะโอเคพร้อมกันยังทุกคน
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเกมนี้จะเล่นเป็น
รีโหลด
เฮ้ยใครใครไม่กดเนี่ยอย่าให้รู้นะใครยังไม่กด
support เอง อืมเดี๋ยวให้รู้นะ
ไอ้จัด
<laughs> กดสักทีมึงอะไอ้เหี้ยขายน้ำปลาอยู่ไง
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคโอเคเสี่ยอูก็แต่งปืนอยู่นะฮะอดใจรอกันนิดนึงนะฮะ
ให้อูกูให้อูกูจัดคลังแสงก่อนแป๊บนึงให้เสี่ยวจัดคลังแสงหน่อย
โอเค โอเคคลังแสงแล้วคลังแสงหลังบ้านนี่ว่าไงเพื่อนยืนเป็นต้นเลย <laughs>
ต้นอะไรเพื่อน
ต้นมะพร้าวเออ เออเมื่อกี้ถึงต้นอะไรเนี่ย
โอ้โหคิดว่ามันเป็นต้นแบบ อืม
ต้นผักขมอะไรพวกเนี้ยเหรอต้นผักขมอะไรพวกเนี้ยเหรอ
อะไรอะไรประมาณนั้นแหละ อืม อะไรพวกสมุนไพรอะไรทั้งหลายแหละอะ
อ๋อพวกฟ้าทะลายโจรอะไรพวกเนี้ยใบแฉกๆนะ
อืม เออก็ว่าอยู่แบบไอ้นี่คลังแสงหมอตำตำแยไง
อ๋อ พอไอ้เหี้ยเดี๋ยวคลิปกู เดี๋ยวคนจะคิดไปไกลเหี้ยระหว่างรอมันก็พูดกันเหมือนๆนะเงี้ย
Two thousand years later.
โอเค หลังจากที่เสี่ยโอกูจัดไปประมาณหนึ่งปีเศษนะฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะ จัดทางแสงไปหนึ่งปีเศษตอนนี้เรียบร้อยนะครับ พร้อมกันยังทุกคน
ลุยเลยครับผม
อ๋อไม่
โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนะ แล้วกูจะบีบเสียงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หนึ่งปีเศษ
เออ ไม่
เอ่อผมมีข่าวร้ายมาบอก
ประมาณแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเวลามันผ่านไปว่องไวเป็นโกหกไง
เออ
เออเออ ใช่ประมาณนั้น
เฮ้ยผมรู้วิธีแล้ว
อะไรอะ
ผมนึกว่ากิจกรรมมันหมดที่แท้มันมีเขียนมาอยู่ในอุปกรณ์เสริมอ๋อ
<laughs>
ไอ้ไอ้ที่มันที่มันแยก
กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จ
ตึงตึงตึง
ไอเพลงเฮียนี่อีกอะ
อ้าวไม่ต่อ
<laughs> เอ้ย
ต่อไม่ไปหรือว่าเป็นเพราะตกใจเสียงตึงตึงของผม
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
ทุกคนพร้อม
ก็ปืนผมที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ มันค่อนข้างจะเทอะทะนิดนึงนะครับ แค่กระบอกเดียวกูก็ว่าถือยากแล้ว มาถือสองกระบอกนี่กูบอกได้คำเดียวเฮียกูยังดูใหญ่กว่า
เออ
เอ้ยไม่ใช่ ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะเสียงแปลกอยู่
เสียงแปลกๆปะ
ห้อยตรงเตงเลยอะไรอย่างงี้ห้อยตรงเตง
ไม่
ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะของแต่งปกติเริ่มต้นเลยนะ
มัน นี่ เก็บสองไปเด
อู้สองนัด
เก็บ
ชิวๆ
ปืนนี้มันมันเก่งแค่ระยะใกล้นะครับคนดู ถ้าระยะไกลคือบอกได้คำเดียว มึงยอมโดนเขายิงเหอะจริงๆนะ
สมแล้วที่เป็นไอ้นี่ปืนยิงช้างสมกับฉายา Elephant Killer หรือเปล่าวะ
ปืนยิงควายต้องเรียกว่าปืนยิงควาย
เอ้าเหรอ
ใช่ โอ้โห โดนลัด
ชึบชึบ
จะลองกับกูใช่ไหม
อุ้ยใคร พี่นัทนี่หว่า
เออ ปืนแยกคู่มีแค่กรูคนเดียว
ต่อหน้าเลย ไอพีด้วย แต่มันไม่ได้เล่นเสียดายยัง
โอ้โห ตอนนี้มันยังไม่ได้เล่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ย เราจะแคมป์ตรงกลางมากเกินไปหรือเปล่าวะ
เปิดดีแล้วแคมป์ตรงกลางอ่ะโกเหมือนกันแคมป์ตรงกลางอ่ะอยู่ชั้นสองแน่เลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กำลัง stealth อยู่
เออไม่ไปมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันโดนผมยิงไปชั้นสองมันเกิดฝั่งนู้นแล้วมันเกิดฝั่งนู้นแล้วไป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 มาอยากเอาปืนยิงช้างยิงคนแล้ว
ตายแล้วใช่ไหม โอเค โอเคโอเค ควยไรควยไร แต่กระสุนหมดโคตรเร็ว
ใช่อันนี้ยอมรับจริงปืนปืนคู่เนี่ยอุ้ยใครขึ้นมาตกใจหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีดิ อย่าหนีดิน้อง เออเฮ้อเออกูกาดกระสุนเกือบหมดแม็ก
อ๋อรู้แล้วอ๋อตอนนั้นผมก็ว่าอยู่ตัวตรงกลางมันหายไปไหนแท้ตัวตรงกลางมันมุดท่อนี่เองมันเป็น
โอ้โหเยอะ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 
impostor
โอ้โห โดนลัด กระสุนจะหมด
ระวังนะทุกคนมันมี impostor อยู่
ไม่ใช่ Among Us ไอ้เหี้ย เออ เฮ้ย เอาว่ะ อุ้ย <laughs>
อู้ตรงนี้ลงตรงนี้สวยมากมุมสวย
ดงตรีนเลยอ่ะ เฮ้ย ใครใครปล่อย airdrop ลงมา
อุ้ยไอ้เหี้ยวิ ผมเนี่ยแหละ
โดนปะวะ
อุ้ยโอ้โหไอ้ดอบไอ้ดอบลงนั้นอ่ะโอ้โหวิดซ้ายใครก็ได้ไปเก็บทีผมเก็บไม่ได้
เชี่ยอะไรมึงเนี่ย
คนเดียวเลยกัน
ยิงยิงยิงแสกหน้าเลยเมื่อกี้นี้เฮ้ย
ไม่โดนว่ะเสียดาย
เก็บเลยนะ ขอเก็บเลยนะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยไอ้ดอกผมมีบิน missile อยู่
โอเค โอเค missile สักแป๊บ
ไม่รู้ missile อะไร
สักแป๊บหนึ่งกูอะหัวกูจะ missile เลย
ปืนลูกโม่ต่อดิ
เฮ้ย กูปล่อยผิด กูปล่อยผิดจุดไอ้เหี้ย
ไม่นะพี่แนทมันเป็น missile นิวเคลียร์ลงมาเรื่อยๆถือว่าเป็นของ
อุ้ย
rare มากระดับหนึ่ง
โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ็ม ยี่สิบสี่
ชั้นสองแน่เลย ฟังจากเสียงปืนละปืน snipe สองนัด
มันมีปืน เอ็ม ยี่สิบสี่อยู่กระบอกหนึ่งเว้ย
สุดยอด
ระวังนะ
สุดยอดชอบปืนพกแล้วผมเริ่มผมเริ่มรักปืนพกแล้วว่ะ
อืม
เรียกผมว่าราชาแห่งการยิงไม่โดนอ้าว
อะไรเนี่ย
อ้าวมาโดนกับระเบิดผมเหรอมาโดนกับระเบิดผม
<laughs> โดนทิปไม้เหี้ย
อ้าวอะไรวะอยู่ดีก็ชนะ
โดนทิปไม้เหี้ย
อ้าวมาโดนกับระเบิดผมอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูเนี่ยผมปักปักกับระเบิดไว้ตรงนี้เว้ย
โดนทิปไม้ โอ้ยอุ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 ้ย
แล้วมันเดินมาแล้วก็
โบ๊ะ เหี้ย
เอ็มขอขอให้ เอ พี ให้แก่กับระเบิด
วิ่งผ่านทิปไม้โง่ๆเลยเมื่อกี้นี้
น่าจะลืมมองทาง
เฮ้ยเอกได้ที่หนึ่งว่ะ
ลืมลืมเอาว่ะเฮ้ยเลขสวยว่ะเราเลขสวย
เออโอเคฮะวันนี้ผมก็ได้ที่สามไปนะน้องสิทธิ์ได้ที่สองนะครับนะประมาณนั้นนะครับนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการชมรายการแหกปาก เดอะซีรี่ย์ นะครับกับเกม Call of Duty Mobile นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับนะก็ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็เพื่อนๆได้ทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับนะหากในคลิปนะครับมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับหรือว่าคำพูดคำจาใดที่ไม่เหมาะสมหรือมีคำหยาบคายนะครับต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะเพราะว่าเพื่อสีสันของรายการนะครับน้องๆที่ชมก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างแล้วกันนะครับนะช่วงนี้นะครับก็สถานการณ์โควิดยังไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับก็จะออกไปไหนนะครับก็พกแมสนะครับใส่แมสแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์เอาไปล้างมือด้วยก็จะดีมากเลยทีเดียวนะครับนะด้วยความปรารถนาดีของบังแนทนะครับผมหรือถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับไม่ต้องออกนอกบ้านหรอกนะครับผมดูช่อง YouTube ไปเพลินๆนะครับหาช่องที่ชอบดูแต่ถ้าเกิดรักกันชอบกันก็อย่าลืมดูช่องของบังแนทนะครับ Nat Rocker Channel นะครับพยายามจะลงทั้งเพลงทั้งเกมให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มจุใจเลยฝากไว้ด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้รับชมกันแล้วฝันดีผีกัดตูดกันทุกคนครับ เจอกันครับคนดู